วันนี้จะป่นกบ ป่นกบ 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 ทำกับข้าวอีสาน ลงไปเลย
ขาวๆ ไปหาดูใส่มันซักออกเด้อ แต่ยังบ่ใส่ในกางเกงเสื้อ อยู่มาเฮ็ดหยัง
ใส่ผงนัว จิ้มจิ้ม นะ ขอถ้วยหน่อย ถ้วยสองใบ โอ้ ยาว ป่นกบ ป่นกบ กินตาเหลือกด้วย มะเขือต่อ พริกใส่ พริกผงใส่ มีต้นหอมไหม
บ่ได้ซื้อ บ่มี
หัวหอมเรามีไหม
แม่ เอาเสื้อเขาได้อยู่เด้อ
นี่จะเอิ้นกูหลายปาน ปวดประสาท
ไม่ นี่อยู่ ผงนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อย ซุปมะเขือ มะเขือป่นกบ ซุปมะเขือป่นกบ แซ่บๆ